คนสุดท้ายที่พลอยเจอก็คือคนนี้แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอได้มาเจอคุณพลอยใช่ไหมวิว
ค่ะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ คือวิวคุยกับพลอยที่หน้างานค่ะ
แหวนแต่งงานฉันหายอะ
ที่ไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่า หายตอนที่คุยกับเธออยู่หรือเปล่า เธอเห็นบ้างไหมล่ะ
ฉันไม่ทันสังเกตว่าเธอใส่แหวนอยู่หรือเปล่าตอนที่เราคุยกัน
พอดีว่าแหวนมันหลวมอ่ะ มันอาจจะหลุดจากนิ้วมือฉันตอนไหนก็ได้ พลอยคิดว่าเราต้องค้นนะคะ ทุกคน เริ่มจากวิวก่อนเลย
ค้นตัวแป๊บเดียวนะวิว จะได้จบ
ค่ะ วิวไม่ได้ทำจริงๆนะคะ อืม
ขอบคุณที่เธอเข้าใจฉัน แล้วก็ขอบคุณมาก ที่เธอยอมชดใช้ให้ฉัน วิว นี่เธอขโมยแหวนแต่งงานฉันจริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้ขโมย ผู้จัดการคะ วิวไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
วิว เธอยังจะบอกว่าเธอไม่ได้ขโมยเหรอ ก็ทั้งทั้งที่แหวนแต่งงานของฉันมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อเธอเนี่ยนะ
ฉันรู้ว่ามันมาอยู่ได้ยังไง
เดี๋ยวนะ เธอกำลังจะบอกว่าฉันเนี่ย ถอดแหวนของฉันแล้วก็เอาไปยัดใส่กระเป๋าเธอเหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ พลอยโอเคแล้วล่ะ เพราะว่าพลอยได้แหวนแต่งงานของพลอยคืนละ เพราะยังไงซะวันนี้ ก็เป็นวันแต่งงานของพลอย เป็นวันที่พลอยควรจะมีความสุขมากที่สุด ไม่ควรจะต้องมีเรื่องอะไรกังวล พลอยขอตัวก่อนนะคะ ข้างในคงเรียกแล้วค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณพลอย เดี๋ยวทางเราจะเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้ค่ะ
ผู้จัดการวิวไม่ได้ทำจริงๆนะคะ แหวนของพลอยอยู่ที่วิวก็เพราะว่า
พอได้แล้ววิว
เอาเป็นว่า พลอยขอให้เรื่องนี้จบตรงนี้แล้วกันนะคะ ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โต เพราะยังไงซะ เราสองคนก็เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน พลอยไม่อยากให้วิวต้องเดือดร้อนนะคะ อย่าให้เรื่องนี้ถึงตำรวจ หรือต้องดำเนินคดีความเลยนะคะ พลอยขอ ขอตัวค่ะ
พลอย นี่ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าลืมสิ เธอบอกว่าเธอชดใช้ให้ฉันไม่ใช่หรอ แค่คำขอโทษอะ มันง่ายไป อย่าลืมนะว่า เธอพังชีวิตฉันทั้งชีวิตเลย
เธอก็เลย พังชีวิตฉันงั้นเหรอ
หลังจากเนี้ย เราสองคนก็ถือว่าหายกันแล้วนะ โชคดี
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา